พอดีไปเจอคำถามค่ะในกลุ่มแชร์ประสบการณ์ศัลยกรรมมา มีคนถามเข้ามาว่าเจ็บตรงปลายจมูกเจ็บเป็นอารมณ์แบบจุดๆเหมือนอารมณ์แบบจะสิวจะออกเงี้ยค่ะแต่ไม่มีสิวทีนี้เขาก็กังวลว่าอาการแบบนี้คือจมูกกำลังจะทะลุหรือเปล่าเมย์ขอแอบมาแวะแชร์ความคิดเห็นและคำตอบง่ายๆนะคะตามประสบการณ์นะคะคือถ้าอาการที่เป็นเจ็บแบบจุดเดียวแหลมๆเวลาเราไปจับเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอะไม่ใช่อาการของจมูกที่จะกำลังทะลุนะคะแต่จะเป็นอาการอักเสบผิวเล็กๆหรือผังผืดดึงรั้งมากกว่าค่ะแต่ถ้าจะเป็นอาการที่จมูกจะทะลุจริงๆอ่ะมันจะมีอาการอื่นร่วมด้วยนะคะเช่นผิวจะบางลงจนเห็นเงาซิลิโคนและต่อมานะคะสีผิวก็จะมีอาการแบบอมแดงหรืออมม่วงค่ะและปลายจมูกนะคะก็จะมีเงาเงาขึ้นมาแบบผิดปกติค่ะความเจ็บปวดนะคะก็จะเจ็บแบบต่อเนื่องค่ะไม่ได้เจ็บเป็นจุดๆเหมือนอารมณ์ที่เราเป็นสิวกันนะคะสรุปคือนะคะถ้าเจ็บเฉพาะจุดไม่มีผิวบางไม่มีผิวสีเปลี่ยนส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ใช่สัญญาณอันตรายนะคะอาจจะเป็นผิวอักเสบเล็กๆหรือเนื้อเยื่อด้านในกำลังปรับตัวแต่ถ้าใครนะคะมีอาการเจ็บมากขึ้นแล้วก็ผิวก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วแล้วก็มีความกังวลใจเมย์แนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์ด่วนเลยค่ะ